ไม่เอาเหนื่อยมาเป็นความคิดไม่ท้อแล้วทำไป
ใจผมมาตอนเนี้ย
อ่า
พูดจริงนะยี่สิบตันเนี่ยทะลุอยู่แล้วไม่ได้คิดมากเลยพูดถึงนะ
ทำไมพี่หมายบอกว่าสามเมตรคือผมกะได้อยู่แล้ว
ดูลำแล้วดูความอ้วนความสูงคือประสบการณ์มันมีอยู่เพราะตอนนั้นเราตัดไปเจ็ดเดือนมันก็ได้สองเมตรกว่า
ให้งี้สี่สิบ
เขาบอกว่าอยู่ริมมันก็ยาวทำไมของพ่อหมายมันอยู่ในแล้วมันยาวล่ะคะ
เพราะของเราได้เสมอครับผมเลี้ยงอิ่มเหมือนกัน
นี่
สองเมตรสี่
มันก็ไปสิบห้าตันแล้ว
ให้มันให้มัน
สูงเร็วมาก เลยฉีดไม่ไหว
โตเร็ว ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้หรอพี่เล็ก
ใช่จากเมื่อก่อนเนี้ยเราคิดว่าทำน้อยได้มากเราจะจะได้ได้ยังไงแต่พอมาระบบผู้จัดการมันชุบมันก็เออคิดมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จริง
มีแรงได้ไงอ่ะตอนก่อนหน้านี้เราไม่มีแรงอ่ะทำไมทำให้เรามีแรงขึ้น
ก็ก็เห็น
ก็ต้องทำอ่ะ
ดูลำนะครับดูลำเออ
ต้องมาช่วยเขา
พอเราตีไปแล้วโรคมันก็หายลำมันก็อ้วนขึ้นเอ๊ะยิ่งยิ่งตีไปตีไปมันก็อ้วนไปเรื่อยใหญ่ไปเรื่อยนะครับ
ก็เลยต้องมาทำ
ก็คือ ก็เริ่มมีความมนะ
โอ้
ความเหนื่อยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
โรคภัยไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวครับลืม
ฉันเดินได้สองคนคนเห็นไหม
ครับผมอาศัยว่าเราทำปากทางแม่บ้าน
เพราะเราเข้าไปในลึกไม่ได้
ไม่น่าเข้าใน
ครับ
หายใจไม่ค่อยนั่น
แม่บ้านเข้าไปทางไหนเราทำปากเข้าทางครับผมก็
โอ้ แต่ว่าจะว่าไปพี่เล็กก็ก่อนหน้าก็ไม่ได้แข็งแรงมากมีหัวเข่าใช่ไหมคะ
ก็ยังดีฝ่ามาทำ
ใช่จ้ะ
วันนี้ทำไมก็ยังเดินคล่อง
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็คือเราคิดมันเรามีแนวคิดทำทำอย่างเงี้ยถ้าพอเราได้เรามีกำลังใจไงก็เลยเออ
เพราะพี่เล็กทำงานไม่ได้แบก
ใช่
ไม่ได้แบกความเครียดไม่ได้แบกกับเขาเรียกอ่าไม่ได้แบกภาระทำอย่างมีความสุขทำอยากจะคือเรื่องนี้คืออยากจะเห็น
ใช่คืออยากทำ
มันจะเป็นยังไงนะขนาดสิบสองครั้งเฮ้ยอย่างเงี้ยมันไม่หยุด
นี่ช็อตแรกเราใช้มือ
อืม
เราเราใช้แค่นี้เนาะ
อ่า
ครับ
พอมาช็อตที่สอง
ใช้มีด
จะเป็นปื้มไม่ปื้มไม่รู้คือ
<laughs> ไม่ถึงอะ
เออเอาไม่ถึงเลยว่า
อ่าอ่า
อ่าทั้งดีใจแบบเอ้ยทำไม่ได้
เอ๊ะจะทำมาก็เช็คเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเฮ้ย
ได้เพิ่มไหม
ผมมาได้เพิ่มอีกสิบ
เห็นไหมพอลอกปุ๊บมันได้เพิ่มเป็นไงกเกษตรเอก
บ้องครับ
โอ้โหพี่น้อง
เนาะยิ่งเข้ามาในในลึก
อันนี้ไม่ธรรมดา
จิ้งจกจิ้งจก
พี่น้องมาดู
โอ้โห
ๆอันนี้ต้องฉายด้านในให้เห็นเนี่ยพี่ไม้มาไล่เห็นไหมเนี่ยฮะ
อ่ะเนี่ย เนี่ย เวลาเราพูดอะไรไปอย่ามีพี่น้อง้ค้าน
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูจากข้างล่างเนี่ยอันนี้คือคือไม่ใช่นอนลูกพี่น้องนะอันนี้นอนหลานผมว่าพี่ไหน
นอน
โอ้โห
ต่อไปเอาหลานมามาทำพันธุ์นะ
หลาน
ใช่ครับ
มาทำพันธุ์
เนี่ยการฉีดควิกย่อยสลายฉีดทางใบผู้จัดการมันอีกหูหล่อหลานสี่สิบเอ็ดจุดสี่ค่ะ
ฮะ
เห็นไหม
มิลค่ะ
ขนาดนี้พี่น้องนั่นหมายว่าถ้าเกิดว่าพี่หมายไม่เอาลูกไปทำพันธุ์ละคัดหลานครับ
ค่ะ
เพราะว่าคุยกันนะพี่หมายถ้าอย่างนั้นเราดื่มเกมถึงเดือนแล้วนะเดือนกุมภาหมดหนาว
พี่หมายกุมภา
อ่ะเดือนนี้เดือนอะไรนะ
เดือนกันยา
กันยา
กันยา
ค่ะ
ผมนะเต็มเดือนนะวันนี้วันนี้หนึ่งกันยานะ
ครับ
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาหกเดือนกำลังดีเลย
เดือน
ได้
ใช่
พี่หมาย ได้พันฟรีเพราะที่ผมไม่ได้คิดอะนะพี่หมายสิบแปดตันต่อไร่ผมไม่ได้เอาน้องคนนี้มาอยู่ในทีมนะ
ขึ้นละขึ้นตรงนี้เหรอ ครับ
อันนี้ก็ไม่อยู่ในทีมนะอันนี้ไม่อยู่นะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
นั่นหมายความว่าพี่หมายอันนี้เดี๋ยวโตนะเดี๋ยวอีกประมาณสักสองเดือนไม่เกินสองเดือนผมมาที่หาพี่หมายเอกไปหาเชือกมามัดมัดวันนี้ไว้แล้วเรามาดูหน่อนี้แอดมินทำหน่อนี้ให้หน่อยสองเดือนจะขนาดไหน
นี้ ค่ะเดี๋ยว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 ค่อยเดินไปหลังผู้การเดิน
แล้วพี่น้องจะตกใจว่าโอ้โหอย่างที่ผู้การพูดเลยนะกลายว่าถ้าเราฉีดสะสมไปเรื่อยๆอันนี้ของพี่หมายสิบสองครั้งนะถ้าสิบแปด
ครั้ง
เอก
ครั้งเหมือนพี่มินมันจะขนาดนี้
เอก เนี่ยดึงสายน้ำหยดเลยดึง
มันจะ มันจะคนละเรื่อง
ขาดเลย
นะดังนั้นเดี๋ยวต้องทำเครื่องหมายไว้
สายน้ำหยดเลยดึงให้ขาดแล้วก็ตรงนี้ก็ได้
และถ้าเกิด
สี่สิบเอ็ดเลยนะคะ นอล้านนะคะ
สี่สิบเอ็ดนะครับยังไม่โตเต็มที่นะครับวันนี้บันทึกว่าสี่สิบเอ็ดนะเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาวัดอีกครับ
เดี๋ยวนะ
ทีนี้กำลังจะบอกเอ็นเนี่ยว่าถ้าเกิดว่าพ่อใหญ่หมายคัดพันธุ์สักหน่อยนึงแล้วก็ฉีดดูแลดีๆเนี่ยนะถ้าเกิดว่าไม่เกี้ยเอากลุ่มนี้นะเอากลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้นะ
กลุ่มนี้
ไป
มันอีกเท่าตัวเลยนะ
ไปคำนวณ
มันอีกเท่าตัวเลยนะ มันหนาวกว่านู่นเยอะ
พี่หมาย
โอ
เลยนะ
แกจะเพ้อเลย
้ย เดี๋ยวนะ อันนี้
นั่นเราไม่ได้สร้างความเพ้อให้กับชาวไร่
ต่อนอแล้วเข้าในขออนุญาตเข้าในอ่ะ
เดี๋ยวพี่หมายกับเล็กนอนไม่หลับ
พี่หมายบอกว่าอย่าเอาตรงนี้ เนี่ยทำไมถึงไม่เอาตรงนี้
มันมันเยอะกว่าตรงนู้นเท่า
มัน
มันจะ
ตัวเลยนะ
เยอะ
อีกเท่าเลยพ่อหมายจะเดี๋ยวลองเล่นๆนี่ลองเล่นๆนะดูว่าแกจะเพ้อขนาดไหน
ลำอ่ะ
ไปอีกเฮ้ย
เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้นะ
เอาเอาเอา อ่ะอ่ะเท่าไหร่สี่เมตรสี่เมตรสี่เมตรอ่ะโอเคอ่ะ
ตอนนี้นะครับ
เอา
นับไป
เอาเอาเอา
อ่า
อ่ะอ่ะ
เอาไป
เอา
นับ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 พอแล้วนะ
ถึงแล้วนะผมพี่ปล่อยนะ
อ่ะพอนั้นแหละ พอแล้ว
เอาไปนั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ดู
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
สิบแปด
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่สิบเจ็ด
โอ้เพิ่มไม่ต้องสิบกว่า
อะไรจะเกิดขึ้นครับพี่หมายเพ้อแน่นอน
สี่สิบเจ็ดหารสี่ใช่ไหมครับ
อ่า
สิบเอ็ด
ได้สิบเอ็ดนะ
สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า
เอาแค่สิบเอ็ดพอเรารู้สิบเอ็ดแล้วนะ
ครับ
อ่า
เดี๋ยวนะครับผม
อันนี้สายสิบสองสายสิบสองนี่ผมเอาแค่กิโลเดียว
ครับ
สิบเอ็ดคูณหนึ่งพันหนึ่งร้อยเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันเอาหนึ่งหมื่นสองพันพอหนึ่งร้อยทิ้งและเมื่อกี้ผมเอาแค่สามเมตร
ครับ ครับ
สามเมตร
ไหน
เนี่ยเอาสามเมตร
อ่า
โอ
เอาสาม้เมตร
ยข้างบนนั่น
และหนึ่งกิโล
ครับสามโลคูณสามคูณสาม
สามโลเอาสามโลคูณ
ไม่ได้เห็นดู
พันสอง ไม่เพ้อให้รู้ไปดิ
หนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันคูณสามสามสิบหกตัน
สาม
สามสิบหกค่ะ
ใช่สามสิบหกตัน
สามสิบหกตันต่อไร่
ผู้การผู้การลองดูลำที่ผู้การจับเนี่ยโอ้โหลองลอกให้หน่อย
นี่ไงไม่ถึงสามเมตรเอามา
ขอแกะให้ดูหน่อย เนี่ยดูลำนะ โอ้ยข้างบนน่ะ
พ่อใหญ่กูลอกไปถึงแล้ว
ข้างล่างเล็กข้างบนใหญ่ของพี่หมายอ่ะ
อ่ะ ลอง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  ลองลองอ่ะ
โอ้โห
ยังไงก็ได้สามเมตรอะ
ยิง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 หางปลาทู
อีกอีกอ่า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 
โอ้ยหางปลาทูมันนู่
แป๊บ
นเลยนะ
อ่าเอาจากให้
ไอ้สามเมตรยังไงก็ผ่าน
ครับ ครับ
อ่าพี่หมายบอก
โอ้โหสองเมตรเก้าสิบตรงนี้
ถ้าสามเมตรยังไงก็ผ่าน
บบบบประกาศ
น่าจะประมาณสามเมตรสิบ
น่าจะเท่ากันนะ
เออ สามเมตรยี่สิบ
โอ
นะนะ
เอ็ดครับ
้
เอาสามเมตรพอ
ไม่เห็นน่ะปล่อยก็ได้ค่ะ
ยาวกว่าตรงนู้นอีก
โอเค
เดี๋ยวขอกล้องดูทางนี้
ใช่
ตรงนู้นสามเมตรสิบที่นี่สามเมตรยี่
อ่า
นี่นะครับ
นี่นะคะโอเค
เอาแค่สามเมตรมันให้แน่พี่น้องผู้การได้ไหม
เห็นไหม สูงก็แอดมินเห็นแล้วผู้การไปเขย่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้โหแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเอาลำนี้ไปวัดอ่ะ
ลำนั้นน่ะ อุ้ยลำนี้ก็ไม่ธรรมดาพี่หมายคะพี่หมายต้องคัดนะ
สามสิบห้า
ผมว่าในใจเจ้าของอ่ะต้องมีอยู่ในใจเท่าไหร่
อ่า
นี่ได้ต้องบอกพี่เล็กอ่ะพี่หมายว่าปลูกใหม่เนาะ
ทีนี้ ถามว่าขอถามคำเดียวถ้าเกิดทั้งไร่ที่หมาย
อ่า
เอาพันเอาหมื่นสองนะแล้วเอานี้เป็นตัวนับอะเป็นตัวหารอะ เป็นตัวคูณอะ
ใจผมอะตอนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
พูดจริงนะ
อ่า
ยี่สิบตันเนี่ยทะลุอยู่แล้วไม่ได้คิดมากเลยพูดถึงนะ
เออ
ยี่สิบตันเนี่ยมันไปถึงไหนไปแล้ว
เพราะผมมีประสบการณ์ดูรู้
จาก
ครับผม
จากจากประสบการณ์
อืม
ครับผม
นี่
โอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าเอาลำนี้เนี่ย มาเป็นตัวตั้ง ก็คือ สามเมตร
ครับ
สามโล
ลำละสามโล
เนี่ยลำเนี่ยลำเดียวพี่น้องจริงๆถ้าช่างเนี่ยสามโลกว่านะ
ครับ
เอาแค่สามโล แล้วให้พี่หมายอ่ะ เอาแค่หมื่นสอง
โอ้โห นะพี่น้องดู
ใช่
เอาหมื่นหนึ่งอ่ะ
หมื่น
หมื่นเดียวอ่ะ
หมื่นเดียวก็สาม
หมื่นเดียว
ก็สามสิบแล้ว
เอาหมื่นเดียว มันทำให้พี่หมายคิดต่อยอด นะเดี๋ยวเราจะไปพาพี่น้องไปดูในแปลงของพ่อใหญ่หมายอีกแปลงหนึ่งที่ว่าผมทำเรื่องของโครงการเถ้าแก่น้อย
ครับ
นั่นคือทำเป็นแปลงเล็กๆวิจัยเล็กๆเพื่อจะให้พี่หมายได้ก้าวไปแปลงใหญ่นั่นคือหนึ่งไร่สามสิบตันแบบชิวๆถ้าถามว่าวันนี้ อย่างเงี้ยถ้าเราคัดพันธุ์พี่หมายคัดพันธุ์และปลูกในระบบที่เราคุยกันไว้เนี่ยหนึ่งไร่สามสิบตันง่ายไหม
ง่ายครับ
เป็นไปได้ไหม
สบายมากครับ
เกินเนาะ
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเวอร์ชั่นใหม่เนี้ย จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมด เพราะเราทำแล้วนะตอนนี้เราเราพูดเนี่ยที่พูดเนี่ย คือผมทำแล้วแล้วผมมามาพูดนะแต่พี่บางคนบางท่านเพิ่งเจอผม เอ๊ะหมอนี่มันพูดไปหรือเปล่า
ครับ
พูดไปเลยไม่ใช่เพราะผมทำก่อนพูดนะไม่ใช่พูดแล้วค่อยทำนะผมทำเสร็จแล้วผมมาพูด
ว่า ขอโทษนะครับ
อืม
เพราะจะต้องเอา
อันนี้สามสิบกว่า
เพราะยังไงจะต้องเอาอีแปลงนั้นอ่ะมันจะได้เจ็ดเดือนเอาไว้ทำพันธุ์อยู่แล้ว
เดี๋ยวเองเองนะ
โอ้โหแปลงนู้น
นี่สามสิบแปดนี่ แล้วถ้าเอาสามสิบแปดมาคูณคำนวณล่ะ
สี่สิบก็มีค่ะ
พอแล้ว
สี่สิบอ่ะ
พอแล้ว
มันจะเกินไปไหม
โอ้โห
ครับพอแล้วเดี๋ยวเขาจะว่าเรา
เนี่ย
มันจะ
ยกใหญ่
บ้าไปกันใหญ่นะ
ครับนั่นนะครับเราเอาแค่ครับ
เอาแค่เอาแค่เอาได้โลเดียว
ครับ
แล้วอยากจะบอกอีกว่าก็คือพันธุ์ธรรมดาทั่วไปแหละที่มี
ใช่ครับ
ครับ
ที่เรามี
พี่ดังนั้นอ้อคำว่าอ้อยพี่น้องอ้อยไม่ต้องไปสนใจว่ายี่ห้อไหนพันธุ์ไหนให้สนใจว่าสมบูรณ์ไหมเป็นโรคไหม
นะคะ ผู้การขออนุญาต ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นโรคเนาะคัดวันแรกไม่เป็นโรคไม่เป็นแส้ดำแส้แดงสมบูรณ์อย่างเงี้ยแล้วใช้ระบบของผู้จัดการมันเดี๋ยวเขาจะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยวันนี้ที่เห็นนี่คือขอนแก่นสามและที่สำคัญเนี่ยพี่น้องสังเกตอะไรไหมครับ ป้องเขายืดมากนะป้องเขายืดนะขี้หมูขี้หมาเกินสิบเซนเกินสิบเซนนะเกินสิบเซนเกินสิบเซนนะอืมนะ
เอา
เอาง่ายๆนั้นก็ได้ วันนี้เท่าไหร่
สิบครึ่ง
ทางนี้ค่ะ
สิบครึ่ง
กล้องทางนี้ค่ะ
นะ
เลยนะ
โอเคค่ะ
ไม่เห็น
เพราะอะไรทำไมแค่สิบครึ่งรู้ไหม
ครับ
ก็เพราะว่าไม่ได้คัด แต่ถ้าคัดล่ะครับ
ครับ
เดี๋ยววันที่หกผมจะพาพ่อใหญ่หมายไปดูเนี่ยเขาก็ไม่ได้คัดเหมือนกันแต่สิบแปด กับสิบสองใครเยอะกว่า
สิบแปดอะ
สิบแปดเยอะกว่านั่นหมายความว่าแปลงนั้นนะ เรามาคุยว่ายี่สิบห้าตันต่อไร่ทุกคนจะเถียงเป็นไปไม่ได้ ต้องเกิน <laughs> ต้องเกินแน่นอน ขนาดผมมาให้พ่อใหญ่หมายสิบแปด แกไม่พอใจแปลงเนี้ยขี้หมูขี้หมาต้องได้ยี่สิบอัพ
ครับ
อ่า
เพราะว่าสูงนะคะ
ถ้ายี่สิบห้าล่ะ ต้องได้เกินนั้นใช่ไหมอ่าเดี๋ยวไปดูกันอืมมีคำถามอะไรไหม
เพราะอะไร เพราะอะไรทำไมพี่หมายบอกว่า สามเมตร คือผมกะได้อยู่แล้ว
คือดูดูความหนาความลำครับ ครับดูดูลำดูลำนะครับ ดูลำแล้วดูความอ้วนความสูง คือคือประสบการณ์มันมีอยู่
อืม อ่า
ครับ มองแล้วมันน่าจะผ่าน
นะคะถึงแม้เราจะไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ไม่เป็นมือใหม่ปลูกอ้อย
ครับ
แต่ถ้าดูอย่างที่พี่หมายบอก
ครับเพราะเพราะตอนนั้นเรา เราตัดไปเจ็ดเดือนมันก็ได้ มันก็ได้สี่สองไอสองเมตรกว่าใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันก็ไปสิบห้าตันแล้วแล้ว
ห้ามห้ามเอามาคำนวณนะ
ใช่
มาผ่ามาตั้งเกือบสามเดือนแล้วมัน
ถ้าคำนวณใน
ใช่
มันได้ไปอีกเท่าตัวครับ
แกนอนไม่หลับไม่รู้
ความสูงอ่ะ
ค่ะ อื
คาดว่าไม่ไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบ
ม นี่นะคะ
มันต่ำกว่ายี่สิบไปแล้ว
ตันตอน ครับ
ห้ามห้ามเอามาคำนวณนะ
คำนวณ
ถ้าคำนวณนี่เพ้อนะ
ครับ
ก็เห็นวันนี้เห็นอ้อยของพี่หมายกับพี่เล็กก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่า โอ้โห ทางใบอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เลาะกาบฉีดทางดินไม่ม
ลำนู้นนะครับ
ีใส่ปุ๋ยเม็ดเลยนะคะ
ลำนู้นเห็นชัดแหละ เล็ก
พี่
เดียวเดียวเล็กขึ้นเล็กขึ้นไปใหญ่หมดเลย
พี่หมายฝาก
อืมใช่ใช่
มาทางนี้เชิญเชิญเรามาด้านนอกกันหน่อยเถอะมาด้านนอกมา ต้นอ้อยบังมามาเราเราต้องมาถามหน่อย ก่อนที่เราจะจบ ไลฟ์สดในวันนี้ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวแนะนำตัวพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเป็นใครบ้างนะคะ ตอนนี้เราอยู่กำแพงเพชรเนาะอ่า แล้วก็
ครับผมถ้าพูดถึงติดปากคือพ่อใหญ่หมายนะครับในนามพ่อใหญ่หมายครับผม <laughs> ก็ ก็จากประสบการณ์นะครับ ก็คือปีเนี้ยอ้อยรู้สึกว่าเขาจะแน่น เขาจะแน่นเขาทุกปีแล้วลำลำเขาจะอ้วนกว่าอีตอนที่ผมทำเมื่อประมาณ สี่ห้าปีผ่านมานะครับ เพราะลำจะอ้วนกว่าความหนาจะได้กว่า คาดว่าตอนเนี้ยนะ เก้าเดือนเนี่ย ไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบตัน นะครับ จากประสบการณ์นะครับแล้วยังมีเวลาอีกต้องสี่
สี่เดือน
สี่เดือน
เดือนครับผม ระหว่างที่ว่าสามสิบตัน ผมว่า น่าจะเป็นไปได้ครับ
ลุ้นใช่ไหมมีลุ้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับมีลุ้น มีลุ้นครับผม
อือหือ
ถ้างั้นก็ข้ามหลักสมควรนะสิบสองครั้งในสามสิบตันเนี่ยนะ
ครับ ครับ
<laughs> เพราะ
ก็
เพราะหนึ่ง
เฮ้ย
คือ
เดี๋ยวก็ต้องย่อย
ฉีดฉีดโชคไง
แต่เขาย่อยไอ้เขาแอบบอกเมื่อกี้ทุกครั้งที่ฉีดเขาจะเสริมด้วยควิก
สลาย
ใช่
ตลอด
ฮะ
เพราะเพราะเราย่อยสลายไปแล้วหนึ่งครั้งเริ่มเป็นปุ๋ยแล้วนะครับ
นะ
อืมอืม
แล้วรอบนี้
อ่า จะย่อยอีก
รอบใบเสร็จสตับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะย่อยพร้อมจะน่าจะเป็นประมาณวันพุธ
อืม
ก็จะย่อยครั้งที่สองครับจะย่อย
ครั้งที่สอง
เขาเรียกว่าเคล็ดลับไม่เหมือนกัน
อีกครั้งหนึ่ง ครับผม
นะคะ
คืออย่างเงี้ยแปลงเนี้ยแกจะเอาเข้าโรงงาน ผมเชื่อว่าถ้าเอาไปวัด ซี เอส ความหวานเพิ่มอย่างแน่นอน เพราะว่าปุ๋ยที่พี่หมายย่อยเนี่ยอีกประมาณสองเดือนจะกลายเป็นปุ๋ยหวาน
ครับ
และอีกสองเดือนอ้อยเราอายุประมาณสิบเดือนกว่าๆเป็นช่วงที่เรากำลังสุกแก่ช่วงนั้นเขาต้องการปุ๋ยหวาน
ครับสิบเดือนกว่า ครับ
นั่นคือควิก ควิกคือปุ๋ยหวานนะ
ครับครับ
มันกำลังพอดีเลย มันกำลังพอดีเลยพี่น้องนะ
อืม
อืม ได้ขั้นน้ำหนักแล้วก็ความสูงความหวานทุกอย่างได้เลย แปลงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ยยี่สิบตันน่ะก็ไม่น่าจะไกลเกินเอื้อม น่าจะชิวๆแหละแต่ว่าผมก็ต้องคำนวณไว้ตรงนั้นก็ค่อยๆให้
ใช่ครับ ครับ
ถ้าให้กันเลยเดี๋ยวขี้เกียจ
ใช่
นะ
อ่ะพี่เล็กนะคะพี่เล็กเดี๋ยวขออนุญาตด้านหน้าหน่อยนึง
อืม
ไม่ไม่เห็นหน้าแนะนำบอกพี่น้องเลยค่ะเป็นใครเอ่ย
สวัสดีค่ะเกษตรเล็กค่ะ ก็ เรามั่นใจอะค่ะ เราใช้ระบบผู้จัดการมันยังไง ตอนเนี้ยเราได้เราเราคิดว่าเราได้อยู่แล้วล่ะ ประมาณยี่สิบยี่สิบตันอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเราฉีดสะสมมาตลอด แต่ก็ยังไม่มาก เพราะว่ามันสูงสูงเร็วมาก เลยฉีดไม่ไหว
โตเร็ว ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้หรอพี่เล็ก
จ้าจ้ะ
จริงๆแล้วกำหนดเราอะมันจะไปถึงหกเดือน
โอ้โห
แต่ทีนี้เด็กน่ะเขาไม่ยอมทำให้ผม
อื
ครับไอ้นี้ผมก็ทำไม่ได้บุกไม่แตกครับ
ม เพราะเขาบอกว่าฉีดลำบากเนาะ
ฉีดลำบาก
ครับผมเพราะมันตอนแรกมันไม่ได้สางใบไงเด็กมันก็ฉีดให้ไม่ได้มันไม่ยอมฉีด
ค่ะก็เดินมันก็ลำบาก
เลยมันก็หายไปสองเดือนไง
ค่ะ
พอจะเอาโดรนมาฉีดก็หยุดบิน
ครับโดนก็บินไม่ได้อีก
เขา ค่ะก็บินไม่ได้
ครับผม
แต่เรามีโครงการของเถ้าแก่น้อย
ด้วย นี
ตอนนี้เราเราฉีดได้
่
ฉีดตลอด เพราะว่าเราพลาดแปลงนี้ไปแล้ว
ค่ะ อ่าอ่า
นี่
แต่แปลงใหม่นี่คือเราจะไม่ให้พลาดต่อไปเนี้ย
โอ้
ครับ
ค่ะ
คือแล้วเราจะดูด้วยว่ามันจะได้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง
แปลงใหม่เป็น แปลงใหม่เป็นอ้อยหลุมครับผม
อืม
อ้อยหลุม
โอ
ทำไว้พันโดยเฉพาะ
้ ปลูกกี่ตาคะอ้อยหลุมอะ
ทำพันธุ์
สี่ตาครับ
สี่ตา
เวลาวางเป็นหลุมเลยเหรอคะ
สองท่อนสี่ตา
ครับ ผมขอแค่
อ๋อสองท่อน
แม่ละสาม เดี๋ยวไปดูเหอะ
นี่ เดี๋ยวไปดูเหอะ
จริงๆแล้วผมขอสี่แม่ใช่ไหมผมขอ
นี่
อ่า
กอแล้วไม่เกินสิบสองลำ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเหอะ
เฮ้ย
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย
ครับผม
แตกดีมาก เพราะว่าเราฉีด
โอ้แตกดีมาก
ฉีดตั้งแต่แตกขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวลองไปดู
เพราะว่าประสบการณ์พี่เล็กบอกว่าเราพลาดฉีดไปช่วงเล็ก
ครับผม
ๆ ใช่
เนาะครั้งนี้เราแก้มือพี่พ่อใหญ่หมายเราบอกว่าเดี๋ยวไปดูเพอะอย่างเงี้ยนะโอ้โหต้องติดตาม
เพราะว่ามันมันมันจะต้องปรับตัวขึ้นทุกทุกแปลง ทุกแปลง พอเรา
อืม
เพราะเราจะต้องเอา
ทำแปลงใหม่เราก็ต้องปรับตัว
โอ้
เราจะต้องเอาแปลงนั้นอะไว้
ใหม่อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ทำพันธุ์โดยเฉพาะครับผม
ดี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 มากมากเลย
เพราะมันจะได้ประมาณเจ็ดเดือน
ครับ
โอ้เนี่ยนะ
เพราะแปลงนี้เราพลาดอันไหนแปลงนู้นเราต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราเอาแม่พันธุ์จากแปลงนี้เข้าไปปลูก
อ๋อไปไปขยายนู่นอีก
เนี่ยอันนี้เป็น
ครับผม
พัฒนาพัฒนา
เหตุผลที่ผู้การบอกว่า ค่อยๆขยายก็
ใช่
ครับ
คือการเรียนรู้ของเราก็จะเพิ่มขึ้น
ใช่
ใช่
อันนี้ข้อผิดพลาดเราก็จะน้อยผลผลิตในไร่ของเราคือทำน้อยได้มากเพิ่ม
ใช่
ครับ
ขึ้นไปนะคะ
จากเมื่อก่อนเนี้ยเราคิดว่าทำน้อยได้มากเราจะจะได้ได้ได้ยังไงแต่พอมาอยู่กับผู้
ค่ะ ยังมองไม่ออกใช่ไหม
กับระบบผู้จัดการมันชุบมันก็เออคิดมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จริง
แต่ตรงนู้นก็ยังผิดพลาด
อะไรเงี้ย
ผิดพลาดยังไง เดี๋ยวจะบอก
เนี่ย
ให้ไปถึงแปลงก่อนครับ
โอ้ยังมีอีกเหรอไม่ไหว
อ่าก็ยังผิดพลาดอยู่นั่นแหละครับ
เดี๋ยวมีเท่าแก่น้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเท่าแก่น้อยเวอร์ชันสองอีก
คือตั้งใจแล้วก็ยังผิดพลาด ครับ
อีกแปลงหนึ่ง
ครับผม
ใช่จ้ะ
โอ้เขาจะมีนะไปเรื่อยๆ
ผิดพลาดแบบไหนเดี๋ยวจะไปถึงแปลงเดี๋ยวจะบอกครับผม
เออ
โอ้โหเพราะนั้นยืนยันได้
ผมถึงบอกว่าพี่น้องครับ การปลูกอ้อยอยู่ที่กระดุมเม็ดแรก ถ้าเราสามารถติดกระดุมเม็ดแรกแล้วเม็ดต่อไปมันก็จะเริ่มง่ายนะทุกอย่างนะครับ ความรู้ที่สำคัญที่แท้จริงเกิดจากข้อผิดพลาด เพราะข้อผิดพลาดความผิดพลาดเนี้ยมันคือข้อที่ถูกต้อง ถ้าเราสามารถแก้ข้อผิดพลาดได้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ปัญหาและอุปสรรคมันจะหายกลับไป ข้อผิดพลาด ถ้าเราแก้ได้มันก็คือข้อที่ถูกต้อง ความสำเร็จอยู่ที่ว่าคุณได้แก้ข้อที่ถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้าคุณสามารถแก้ไขจนเป็นข้อที่ถูกต้องได้นั้นแล้วนะคุณจะพบกับความสำเร็จครับพี่น้อง เราจึงบอกพี่น้อง ถ้าใครจะปลูกอ้อย สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้กับผมได้ คือโครงการเท่าแก่น้อยทำน้อยได้มากนะทำน้อยได้มากทำแล้วเหลือทำแล้วมีความสุข พี่หมายวันนี้นะครับ ผมบอกเลยครับ ที่ผ่านมาแกล้มป่วยเนาะแกล้มป่วย จนถึงขั้นไม่สามารถที่จะมาฉีดได้ แกรู้ว่าฉีดแล้วได้ไหมได้รู้ แต่ร่างกายมันไม่ไหว วันนี้พี่หมายมีบทเรียนของการป่วยละ จากนี้พี่หมายก็จะต้องดูแลตัวเองมากขึ้น เพราะสิ่งสำคัญคือร่างกาย แกดูแลตัวเองมากขึ้น แต่เชื่อไหมครับ วันนี้พี่หมายแบกถังไปเอง ไม่ใช่ว่าแกแรงแค้นนะ หรือสกบชีวิตไม่มีใครทำกูตาย ไม่ใช่นะพี่น้องนะ เกิดจากความสุขที่ได้ไปทำ พอฉีดไปปุ๊บ เจ็ดวันมาฉีด อ้าว มายังไงนะ มันเห็น
ครับ
ยิ่งฉีดยิ่งเห็น มันทำให้แกมีแรงพี่น้อง นั่นนะผมถึงบอกว่าพี่น้อง ความสำเร็จมันอยู่เส้นทางของความสุข ถ้าพี่น้องทำและพี่น้องมีความสุข เดี๋ยวความสุขมันจะทำให้พี่น้องมีพลังเอง อย่างพี่หมายกับพี่เล็ก ตัวเนี้ย แกทำแล้วแกเห็น เฮ้ย แต่หมายใช่แล้ว เล็กใช่แล้ว มันมี มันมีเป้า มันเห็นทาง แต่ถ้าถ้าเราทำไปเป็นไง ยิ่งทำยิ่งมืด
ครับ
ยิ่งทำยิ่งมืด เป็นไง เรี่ยวแรงที่มีมันก็แย่
นั่นแหละ ครับผม
วันนี้ผมเชื่อนะ พี่เล็กพี่หมาย แรงเหลือน้อย แต่เริ่มมีแรง เริ่มมีแรง เริ่มมีแรง ผมเชื่อว่าพี่หมายเนี่ย วันนี้ ของปีหน้า วันนี้ของปีหกเก้า วันที่หนึ่ง เดือนเก้า ปีหกเก้า เดี๋ยวมาเจอพ่อใหญ่หมายกับพี่เล็กใหม่ว่า ผมเชื่อว่าอายุแกจะน้อยอีกสามปีนะ เพราะจะใหม่และสดขึ้น เพราะอะไร เดินทางอยู่ถูกต้อง แกจะมีความสุขมากขึ้น ผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ
โอ้เฉพาะนี่ก็ ตกยี่ตกยี่สิบวันมั้งเนี่ยแต่ทำได้ครึ่งครึ่งวันเนาะฝนตกมาอะไรมั่งก็พอร้อนก็
อืม
ตีใบสองคน
ออก ตีใบสองคนครับ
อ๋อ
อืมทำกันสองคน
กว่าจะเสร็จก็ประมาณยี่สิบวันนะครับผมเนี่ยเฉพาะตีใบ
ครับ อืม
แต่ครึ่งวันครึ่งวันทำสองคนเนี่ย
เนี่ยครั้งครั้ง อ่า
ไม่ได้จ้างใคร
แล้ว แล้วเรามีแรงได้ไงอ่ะ ตอนก่อนหน้านี้เราไม่มีแรงอ่ะ ทำไมทำให้เรามีแรงขึ้น
ก็ก็เห็น
ก็ต้องทำอ่ะ
ดูลำนะครับ ดูลำเออ
ต้องมาช่วยเขา
พอเราตีไปแล้วโรคมันก็หายลำมันก็อ้วนขึ้น เอ๊ะยิ่งยิ่งตีไปตีไปมันก็อ้วนไปเรื่อยใหญ่ไปเรื่อยนะครับ
ใช่
ก็เลยต้องมาทำ
ก็คือ ก็เริ่มมีความมนะ
โอ้
ความเหนื่อยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับผม
โรคภัยไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวครับลืม
ฉันเดินได้สองคนในไร่นี่กี่ไร่นะคะ
ครับผม
แปลงเนี้ย
อันนี้สี่ไร่เศษๆครับ
สี่ไร่งาน
สี่ไร่ช่วยกัน นี่ถ้าฟังนะ ถึงแม้พี่หมายจะสุขภาพไม่แข็งแรงที่ผ่านมานะ แต่วันนี้มีรอยยิ้มและมีพลัง พี่เล็กก็เป็นกำลังเสริมให้กันสองคนเห็นไหม
ครับ อาศัยว่าเราทำทำปากทาง
อ่ะ
เออ
เพราะเราเข้าไปในลึก
แม่บ้าน
ไม่น่าเข้าใน
ไม่ได้
ครับ
หายใจไม่ค่อยนั่น
แม่บ้านเข้าไปทางไหนเราทำปาก้
โอ
ทางครับผมก็
แต่ว่าจะว่าไปพี่เล็กก็ก่อนหน้าก็ไม่ได้แข็งแรงมาก
ก็ยังดีฝ่ามาทำ
มีหัวเข่าใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
แต่วันนี้ทำไมก็ยังเดินคล่องอีกอะฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือ เราคิดมัน เรามีแนวคิดทำทำอย่างเงี้ย ถ้าพอเราได้เรามีกำลังใจไง
นี
เพราะ
ก็เลย
่
พี่เล็กทำงานไม่ได้แบก
เออ ใช่
ไม่ได้แบกความเครียด ไม่ได้แบกกับเขาเรียก
ใช่
ครับ
ว่าไม่ไม่ไม่ได้แบกอ่าไม่ได้แบกภาระทำอย่างไม่มีภาระทำอย่างมีความสุขทำอยากจะคือเรื่องเนี้ยคืออยากจะเห็น
คืออยากทำ ใช่
มันจะเป็นยังไงนะ
ครับผม
ไม่เป็นไงไหมเหมือนเราดูซีรีส์หนัง
ใช่
ตอนต่อไป
เดี๋ยวขออีกตอนนึง
ขออีกหน่อย
ขออีกตอนตกลงมึงจับกันได้ป่ะเนี่ยมันจะมีความสุขคือทำแล้วปุ๊บพอแงะเห็นหลังเฮ้ยเล็กเฮ้ยอย่างเงี้ยแล้วเห็นไหมสังเกตขนาดสิบสองครั้งเฮ้ยอย่างเงี้ยมันไม่หยุด
อ่าเพราะว่า
นี่คือ
ช็อตแรกช็อตแรก
ค่ะ
เราใช้มือ
อืม
เราเราใช้แค่นี้เนาะ
อ่า
ครับ
พอมาช็อตที่สอง
ใช้มีด
จะเป็นปื้มไม่ปื้มไม่รู้คือ
ไม่ถึงอะ
เออเอาไม่ถึงเลยเว้ย
อ่าอ่าทั้งดีใจแบบ
อ่าอ่า
เอ๊ะจะทำมาก็เช็คเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ้ยทำไม่ได้
เออได้เพิ่มไหม
เฮ้ย ผมมาได้เพิ่มอีกสิบ
ใช่
เห็นไหมพอลอกปุ๊บมันได้เพิ่ม
ป้องครับ
เอาง่ายๆพี่หมายพี่เล็ก
ครับผม
ฉีดด้วย
ถ้าเกิดว่าพี่เล็กไม่เห็นพี่หมายไม่เห็นพี่เล็กเห็นอ่ะแอดมินข้างๆทำไมต้องไว้ข้างๆอันนี้คือเปรียบเทียบเนี่ยอันนี้เพิ่มตรงไหนเจ้าของไม่มาเลย
อันนี้ละ
ยังดีนะยังได้ละออง
นี่ นั่นหมายความว่าพี่น้องครับการทำไร่อ้อยเนี่ยถ้าเรามองเป็นลูกเป็นหลานลูกอ่ะมันก็อยากจะเจอหน้าพ่อหน้าแม่มันเป็นไงปลูกแล้วก็หนีเลยมีลูกก็หนีเลยอันนี้เจอหน้ากันทุกวันต่างคนต่างให้กำลังใจกันเรามาให้อาหารเขากำลังใจเขาเขาก็ให้กำลังใจเราโดยการโตขึ้นโตวันโตขึ้นเราก็เลยหายเหนื่อยจะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่เราไม่คิดเรื่องเหนื่อยไม่เอาเหนื่อยมาเป็นความคิดไม่ท้อแล้วทำไปด้วยวันนี้ผมบอกพี่เม็กถือว่าเป็นการออกกำลังกายพี่เล็กเมื่อก่อนแกปวดเข่า
<laughs> ได้ริมได้ริม เขาให้กำลังใจจริงๆนะ ใช่
แต่รู้ไหมพี่น้องเนี่ยพี่น้องลองคิดดูนะทำเงี้ย
มันต้องล่าต้อง
up and down
ใช่
up and down มันทำให้หลักของเรื่องของอ่าสรีระหรืออ่าเขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์ทางการกีฬาทางการแพทย์เนี่ยมันช่วยเรื่องเอ็นตรงนี้นะ
มันเหมือนสควอตไปในตัวเลยนะ ใช่
มันทำให้แข็งแรงโดยพี่พี่พี่เล็กเขาเรียกอะไร ออกกำลังกาย
นะออกกำลังกายไปในตัว
โดยในตัว
ไปในตัว
ครับผม
และมีความสุขแงะมาไม่ปวดหลังแล้วทำไมเห็นไหมอันนี้ยืดได้ไหม
อ่า
อันนี้ยืด
อันนี้ยืดเส้นอะยืดเส้นอะเห็นไหม
อ่า ยกแขนนี่คือการยืดสะบักหลัง
ใช่
ตัวเอง
อันนี้กลายว่าแกมาเข้าโรงพยาบาลกายภาพบำบัดของคนแก่ดังนั้นถ้าใครแก่แล้วไม่อยากจะป่วยนะฮะผมแนะนำให้ปลูกอ้อยสักห้าไร่สิบไร่
อ่า ค่ะ อืม ขำๆพอนะ
ขำๆเหมือนลุงแฝงป้าม่วย
เออลุงแฝงอ่ะ
เจ็ดสิบกว่าทำไมอ่ะก็ up and down กันสองคนอะแล้วอยู่ไหน ถ้าทำกลางวัน ถ้าทำกลางวันเที่ยงวันบ่ายสองจะได้โบนัสสองเท่าเพราะอะไรไหมพืชมันจะคายออกซิเจนที่บริสุทธิ์
ครับ
ทำให้ปอดพี่อ่ะจะหายจะเบาตอนเช้า
แต่
ไปสร้างปอด ตอนเที่ยงตอนบ่ายมารับปอดฟอกปอดเขาเรียกว่าฟอกปอด เพราะว่าประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับพี่เขาจะคายออกซิเจนที่บริสุทธิ์มาเราก็ฟอกปอดและสิ่งที่สำคัญเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า
เอ
ไม่ไม่มี
เราไม่ใช้ยา
อ
ครับไม่มีไม่มี
ฆ่าหญ้า
นี่
ดังนั้นเราจึง
แปลงนี้
นี่นี่
ไม่มี
ฟอก
แปลง
เลยใช่ไหม
ปอด
นี้ไม่เคย
ไม่ได้ฉีดเลย
เออ
ได้แตะเลย
อืม
ใชๆ
ตอน่เล็กๆก็เวลาปล่อยน้ำไปก็ถอนหญ้าไป
ไม่มีเลย
อืม
โอ
อะไรเงี้ยมันก็เลย
นะ
้
ไม่มี
แปลงนี้ไม่เคยแตะเลยยาฆ่าหญ้า
นี่ไง ลืม
ดังนั้น
ไม่มี
เลยบอกพี่น้องครับถ้าใครสุขภาพไม่ดีวิธีหายตอนเช้าไปเขาเรียกไปสร้างปอด ไปสร้างปอด ตอนเที่ยงตอนบ่ายมาบำรุงปอดเพราะว่าคุณต้องเอาออกซิเจนบริสุทธิ์เนาะตอนเช้าได้เรื่องอะไรได้เรื่องสร้างปอดใหม่สร้างปอดใหม่ ตอนเที่ยงตอนบ่ายได้อะไรเสริมปอดนะทำอย่างเงี้ย ผมจะบอกพี่พี่หมายปีหน้านะอายุน้อยสามถึงห้าปีเพราะอะไร ปอดจะดีขึ้นนะเผื่ออีกหน่อยผมอาจจะวิ่งแกวิ่งตามแท็กแกไม่ทันนะเพราะว่าเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ คือทั้งสองท่านนี่ก็คือ
และปัญหาเรื่องโรคโรคเกาต์โรคเจ็บหัวเข่าของพี่เล็กก็จะหายไปเพราะอะไรครับ
ลืมป่วยเลย ใช่
up and down
ก็เขา
up
ดายยาไงที่บอกเมื่อกี้คือดายตอนเล็กๆ
and down เออ ใช่บำรุงนะนะ
เออ เนี่ย
คือถ้าเราบอกว่า แทนที่เราจะไปหาหมอไปกายภาพบำบัดเราบำบัดเองแล้วได้ตังค์ด้วยมีความสุขด้วยเห็นไหม
แล้วก็นี่สำคัญมีความสุข
ไม่ร้อนเนาะ
ใช่ไม่ร้อน
พูดจริงอยู่ถึงบ่ายโมงก็ยังไม่ร้อนนะเพราะมัน
ใช่
ใช่
มันเหมือนกับลมมันเป่าได้ยังไงวะ
และต่อไปเชื่อยังต้องเม็ดห้าสิบถ้าไม่ห้าสิบพัดลมหลวงนะ
เออลง
สำหรับพี่น้องนะครับถ้าใครดูคลิปนี้อาจจะได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องวันนี้
ค่ะ
ผมก็ป่วยพี่หมายก็ป่วยทุกคนป่วยหมดนะถ้าเกินสี่สิบไปตรวจนะครับเจอแน่นอนแต่พอเราเจอแล้วไม่ต้องตกใจแล้วรักษาสุขภาพ แล้วก็ซ่อมแซมครับซ่อมแซมไม่ต้องเครียดครับพี่น้องนะไม่ต้องเครียดค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะเราเป็นชาวเกษตรโชคดีตรงไหนวะเราสามารถสร้างออกซิเจนที่บริสุทธิ์ได้เนี่ยออกซิเจนที่บริสุทธิ์ครับ มันไล่โรคโอ้โหเป็นสี่ห้าโรคนะเข้ามาแล้วไม่เครียดแน่นอนนะ
เพราะเขาไม่ได้ใช้ยาเลย
ใช่ไม่ไม่ได้ใช้ยา
ไม่ได้
อืม
นะ
ใช้ครับแปลงนี้
นี่แล้วเป็นการรักษาสุขภาพถ้าใครอยากจะมีสุขภาพดีก็มาขอพี่หมายทำนะครับวันละสองร้อยนะฮะ คือต้องเอาตัง
ไม่ร้อนด้วยนะทำทำได้ไม่ร้อนนะ
ต้องเอามาให้แกนะเดี๋ยวแกจะสอน
ก็พี่ใหม่ไม่ร้อน แอดมินยืนตากแดดอยู่เนี่ย
เนี่ย ปกติถ้าไม่ลอกกลับอย่างนี้นะครับไปโอ้โหร้อนระเบิด
โอ้เข้าไปไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่
ระเบ้อเลย
ใช่
ใช่
อย่างนี้สบายทำได้ถึงที่บ่าย
ต้องรีบออก
นะ
โมงบ่าย
มัน
อันเนี้ยใช่ที่เราเข้าไปเมื่อกี้เย็นลมพัด
สองก็ยังไม่ร้อนเลย เข้าได้ได้สบายสบาย
และที่สำคัญนะอย่างเงี้ย
เลย
เราไม่ต้องไปเสียเงินหมื่นเงินแสน เห็นในหนังไหมที่ว่าเขามีอ่าที่อบซาวน่าโอ้โหต้องเนี่ยอันนี้เราอบเลย
อบตัวเอง
คือเหงื่อมันไหลเขาเรียกว่าเหงื่อไหลเขาเรียกว่าตับเราจะจะทำงานเบาเพราะว่าเหงื่อมันไหลพอเหงื่อไหลสารเคมีที่มันตกค้างไม่ว่าจะเป็นนิโคตินเนาะแอลกอฮอล์แล้วก็สารต่างๆที่มันแอบสะสมในร่างกายมันจะไหลทางรูขุมขน
ก็ออกทางผิวหนังเนาะ อืม
เพราะว่าเราอบด้วยอะไรอบด้วยออกซิเจนที่บริสุทธิ์ที่ผ่านกระบวนการแสงผ่านใบและพืชมันคายออกซิเจนที่บริสุทธิ์ให้ให้เรามาและเราร้อนไหม โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง
ค่ะ
นี่คือวงการแพทย์ค้นพบแบบใหม่
แล้วที่สำคัญนะต้องใส่เสื้อตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดู
ใช่
ครับผม
เนี่ยต้องใส่เสื้อตัวนี้เข้าไล่นะ
ถ้าใส่เสื้อตัวนี้เข้าไล่พี่น้องจะมีความขยัน
พี่เล็กก็จะขยัน
นะอันนี้อันนี้อารมณ์ดี
อารมณ์ดีเพราะใส่เสื้อลาย
อารมณ์ดี
ขยัน
สก๊อต
อารมณ์ดีสุขภาพดีนะปลูกแล้วมีความสุขนี่คือระบบเท่าแก่น้อย
อ่า โอ้โหนี่ โอเคแล้วถ้าพี่น้องต้องการติดต่อผู้การปรึกษาเกี่ยวกับการปลูกอ้อยค่ะ
ครับ
โทรมาได้เลยครับพี่น้อง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับโทรมาได้ครับปรึกษาเรื่องอ้อยเรื่องมันนะผมให้คำปรึกษาโอเควันนี้เอาแค่นี้นะเดี๋ยวผมสักพักเดี๋ยวเราไปดูแปลงเล็กเรา
ครับ
แปลงโครงการเถ้าแก่น้อยว่าเป็นยังไงครับผมโอเค
ค่ะ สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ะ
ถ้าเอาลูกนี่แม่นี่ลูกถ้าลูกขนาดอย่างนี้ เอาง่ายๆพี่หมายถ้าไม่ได้สามห้าสี่สิบเราไม่ไม่เมา บริการถ้าไม่ถึงสามห้าไม่ไม่เมาทำพันอย่างเงี้ยที่แม่ตั้งจุดแข็ง
เนี่ยสวย ลำใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ครับผมเท่าแก่หมายครับนี่ไม่เป็นพ่อใหญ่แล้วกูถ้าเป็นพ่อใหญ่แล้วเดี๋ยวโรคมา โรคมันชอบสะสมกับพ่อใหญ่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่วันนี้เปลี่ยนใหม่เรียกเท่าแก่หมาย